ตัวแดงตัวแดงเอ้ยจุ๊บ นี่พี่น้องนี่ตัวแดงแดงนี่ไว้ขนาดนี้นี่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  นี่กบก็ได้หูบ่ ตัวผู้พี่น้อง ตัวผู้ปีกมันถียักๆหรอกเอ้ยจุ๊บ เรียบร้อย นี่พี่น้องนี่นี่ปีกเรียบๆเนี่ยนี่ตัวเมียนี่เฮ้ยวัดเอามาโซ่มั้ง
โซ่ยังอีกเรื่องให้โซ่ดูเถอะ
เออใส่มาใส่กันลงไฟได้แล้วกัน เออมีผู้เดียวคูบอยู่ดิ มีผู้เดียวคูบอยู่ เอาสวัสดีพี่น้อง เดี๋ยวพามาออกกำลังกายคือเก่าพี่น้อง จับจิ้งหรีดนะครับ ไปใช้เลย มานี่มาหันตัวแดงๆนี่ไวขนาดที่พี่น้อง เขาหุ่งไว้บ่ขัน เด้อ ใช่ละ นี่พี่น้องนี่นี่บักตัวแดงๆนี่เห็นบ่นี่นี่อึ๊บจุ๊บนี่ ไวขนาด ถ้าพี่น้องกินข้าวอิ่มออกกำลังกาย หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าหั่นละ นี่พี่น้องมันอยู่ในหลืบนี่นี่นี่ที่ไม่ได้ที่ไหนมันออกมาไหมออกมาไหม ลงในหลืบเบิด ใช่ดอก เต้นมันนี่บักหลายตัวลงมา นี่พี่น้องนี่นี่นี่ มึงเริ่มเลยเห็นบ่แดงๆนี่ นี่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  จุ๊บอุ้ยอุ้ยจุ๊บจุ๊บไวขนาดตัวแดงๆนี่ ใส่ดู คือบ่ได้จ่อย อุ้ยนี่นี่นี่ เออจุ๊บอืม อืม ไวขนาด นี่ตัวนึงนี่ตัวนึงนี่นี่เล่นนี่ เออจุ๊บอืมใส่ดู บ่ได้อู้ไวเลย เขียนหมูเขียนหมูเขียนหมู โอ้ไปคุณเนี่ย บ่ได้จ้ะพี่น้องเขียนหมู ตัวนึง เออมันอยู่น้ำงาใหม่ เอาตีนเตะวิธีหาพี่น้องเอาตีนเตะ ตีนเตะไปน้ำหยาใส่ก็มีคน แก้ไม่ออกก่อนนี่สิดีเลย แก้เหอะเผาแก้การตันนะ นี่พี่น้องนี่บักตูแดงเลยนี่เห็นบ่นี่ เออจุ๊บอืม นี่พอคู่ไปใส่เห็นตัวนึงตัวนึง นี่ตัวนึงพี่น้องนี่ อยู่นี่ไง ใช่หรอใช่หรอ ไหวแท้ เฮ้ยหรอ โอ้หกผู้โลเว้ย ใช่เหรอ โอ้บ่เห็นจ่อย
เพื่อนคือน้ำขา
อืม นี่ตัวแดงตัวแดงเออจุ๊บอืม มันกำลังออกน้ำหมอกมันลงมันมากินน้ำหมอก เหือมันอาบน้ำบาด เป็นการลดน้ำหนักที่ดีด้วยเลยนี่ ให้ผมบ่มีบ่คือขามอ่ะ มันบางบ่
บ่ บ่เห็น
คือบ่ย่างขึ้นไปเทิงพุ่น
เตะ เตะจนมันสั่นก็ยังบ่พอ
นี่ตัวนึงตัวนึงตัวแดงตัวแดงเอ้ยจุ๊บ นี่พี่น้องนี่ตัวแดงแดงนี่ไว้ขนาดนี้นี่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  นี่ตัวนึงตัวนึงนี่แดงแดงนี่เอ้ยจุ๊บ เห็นบ่นี่เห็นบ่นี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 ่ แดงแดงนี่แซ่บ แซ่บกว่าตัวสีดำ นี่ตัวนึงตัวนี้ นี่เห็นบ่นี่นี่นี่พี่น้องนี่
อืม
เอ้ยจุ๊บอืมนี่เห็นบ่นี่
ที่ดีดมันอยากออกไลฟ์สดบ่
นี่นี่ อืม เตะไปน้ำย่างกลับมาบ่นี่มันก็ขึ้นมานี่ตัวนึงนี่ ตัวจุดแดงๆนี่ก็แซ่บนี่พี่น้องนี่เอ้ยจุ๊บใส่ละใส่ละ นี่ นี่พี่น้องนี่นี่ก็ดีกันนี่ นี่ตัวนึงพี่น้องนี่นี่ นี่ตัวแดงนี่เห็นบ่นี่นี่นี่ นี่เอ้ยจุ๊บอืม นี่นี่เห็นนี่เราตัวนึงนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ ใช่แล้วใช่แล้วนี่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  นี่ นี่พี่น้องนี่ตัวแดงๆนี่ตาเหลื่อมๆนี่แซ่บ มัน ล่อง ล่องขัวร้ายเถื่อนบังบังสีลงมานั่นพี่น้องไต่ไปเมื่อคืนนี่ ถอดอู้แบบดีเลยเอารถดีห้วย ใส่เด้อ มันห่วงอยู่ใส่เด้อ นี่ตัวนึงพี่น้องตัวนึง นี่นี่พี่น้องนี่ก็ดีกันนี่ โจรมันนี่ แต่ว่าขี่ร้ายเหลือเกิน ส่วงกำลัง กำลังกินกำลังเติบโตนะ ตัวนึงพี่น้องปีกแดงนี่โยขนาดได้นี่นี่ เห็นบ่นี่ นี่ปีกแดงนี่ นี่พี่น้องตัวนึงนี่ปีกแดงปีกแดงนี่กำลังหนึ่งมันจะหูเลยนี่ นี่สิกบก็ได้หูบ่ ตัวผู้พี่น้อง ตัวผู้ปีกมันสียักษ์ๆหรอก ถ้าตัวแม่นี่ปีกมันสีเรียบ
แต่ตัวผู้มันสิมีหำบ่
มันก็สิมีคือกันแล้วจังสิสมพันธุ์ใด แต่ว่าปีกเบิ่งง่ายๆเลยปีกมันสียักษ์ๆ
ต้องซ่องมึงหำมันนำบ่ที่จังได๋เพิ่นสิรู้ว่าตัวแม่
ปีกแดงปีกแดงพี่น้องนี่ตัวแม่ตัวนี้เออจุ๊บโอ้ เอาล่ะ ไม่ใช่ล่ะ พี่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  นี่นี่ เออจุ๊บ เรียบร้อย นี่พี่น้องนี่นี่ปีกระเบียบเนี่ยนี่ตัวแม่นี่ เต้นนี่โว้ย
มันอยู่หน้าห้าง
เออ ถ้าได้เอาบ่ทันนี่นี่โจรมันอืมนี่ก็เสียบนี่ ตัวใหญ่เด้มันเป็นโจรตัวน้อยเด้ กำลังหิใส่เสือกักนะพี่น้อง บ่ได้ไปใส่หรอกย่างกลับไปกลับมาอย่างนี้แล้วมันก็ขึ้นมาเอง แบบ มันอยู่ในหูนะเฮาย่างมันมันตื่นก็ขึ้นมานะ ตัวใดมันน้อยเฮาก็ปล่อยมันมื้อหน้าเฮาจังมาเอา นี่หอมหอมหอมนี่ตัวนึงหอมนี่ นี่คุบคุบดิ
บนกับพ่อผม
เห็นบ่ เออเหนียวซะนี่ นี่บักปีกแดงนี่อันตรายเลยพี่น้องไวขนาดอืม นี่พี่น้อง
ก็บ่จับ
นี่เขาเอิ้นตัวเมพี่น้องนี่ตัวเมปีกระเบียบนี่ตัวเม
อย่าไปจับหลายๆเลย
ปีกแดงพี่น้องปีกแดงนี่เด้าชุบอึดชุบชุบชุบอุ้ย หลุด หลุดพี่น้องหลุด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  ใช่เด้อ ไม่สิเด้ข้างในหลุดนี่
อันสีดำไปใส่จ้ะ ไฟอ่ะ
ข้างในหลุดนี่หาบ่เห็นนี่ข้างในเขาป่าหญ้านี่
โอ๊ตมีบริการเช่าไฟยี่สิบบาท
ใส่ได้หลายปานใด
โอ้ยบ่ได้จ้อยพี่น้อง มันปีกแดง
อ้าวไฟสีขาวเหรอจ้ะ
นี่พี่น้องตัวแดงตัวแดงตัวแดง เฮ้ยล่ะ โอ้ย ได้บ่ล่ะ เรียบร้อยพี่น้องนี่ ตัวเมียตัวเมียเรียบร้อยปีกแดงนี่เร็วเฮียง นี่ ไอ้มันห่องอยู่เจเลย นี่พี่น้องพี่น้องออกมาออกมาเดี๋ยวคุบข้างหูเลยนี่กำลังเฉียวหูเขาหูจ่อย โอ้ยเขาหูจ่อย บ่ได้ ปีกแดงพี่น้องปีกแดงจุ๊บ นี่ปีกแดงพี่น้อง
ทำไมได้สำเนียงมา เป็นคนเขมรหรือ น่นี่เป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะนี่
มึงมึงสิคู่มึง เอ้ยจุ๊บอ่า นี่ตัวแดงพี่น้อง
ตัวแดงไม่เอาตัวแดงเอาตัวดำ
อย่าพาอย่าพาอย่าพานี่ตัวนึงตัวนึงตัวแดงเอ้ยจุ๊บ นี่พี่น้อง ตัวแดงตัวแดง ประเภทจิ้งหรีดนี่ตัวสีแดงจะแซ่บกว่าหมู่เลย แต่ว่าหากสิจับยากกว่าหมู่ ตัวแดงอึ๊บตึ๊บชึบชึบฮึบ ฮึบ ฮึบเออจุ๊บเออจุ๊บโอ้ นี่ไว้เหี้ยงพี่น้อง ปีกแดงนี่ นี่ เอ้าสำนักสำนึงนี่ อ่ะ ตอนนี้ยังไต่ง่ายเด้ ถ้าได้ รถไถมาไถแล้วบัดนี้เป็นก้อนขี้ไถนี่แห้งไต่ยาก คูบบ่ทันเลย นี่พี่น้องนี่ เฮ้ยวัดเอามาโซ่มึง
โซ่ยังอีกเรื่องให้โซ่ดูเถอะ
เออใส่มึงมาใส่กันมึงไผได้หลายกัน โอ้ยโอ้ได้หลายกว่าไว้ลงมาก่อนเว้ย
อ๋อ
อืม
มาก่อนยังจับเก่งสิ
อืม
คุบเก่ง
เอา ตำอิ่มขาบหนึ่งพี่น้องเอา หาอยู่หากินอยู่ตรงไห้ตรงนาเก่าพี่น้องเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับ
สีดำตัวสีดำ